สวัสดีค่ะทุกคนมาทำ vlog กัน นี่นะคะเราก็จะมารีวิว squishy ซื้อมาใหม่นะคะ รวมกับ squishy ทำเองเด้อ
ไปไหนกันเนาะพี่ดรีม
นี่ก็จะเป็น
พี่ดรีมอยู่ไหนเนี่ย
แบบออกฟ้าๆอ่อนๆแล้วก็เขียว
โอ้ย พี่ดรีมไปไหนไม่บอกกล่าว
ออกชมพูนิดนึงนะคะ
พี่ดรีมเดินไปไหนนะเธอ
ต่อไปก็จะมีเป็นช็อกโกแลตแล้วก็สตรอเบอรี่นะทุกคนคือบอกเลยน้องสนุกมากนะ
พี่ดรีมชอบไปไม่บอกไปเที่ยวที่ไหนก็ไม่บอกใครทั้งนั้นเลย
จะบอกเลยว่า slow มาก
พี่ดรีมไปป่าหรือเปล่า
เราแบบบอกเลยไม่มี
พี่ดรีมไปตายหรือเปล่า
ก็ไม่ แบบไม่สวยเลยแต่จะเล่น Roblox
พี่ดรีมจะไปวัดหรือเปล่าโอ้ยพี่ดรีมอยู่ที่ไหนอ๋อ
บอกเลยจะมาจะ ส่วนนี้เป็นชานมไข่มุกทำเองนะคะ
มองหาตรงนู้นก็ไม่เจอ
อันนี้ทำแป๊บเดียวนะคะคือแบบใส่อันนี้ทำโคตรนาน
มองหาตรงนี้ก็ไม่เจอ
ว่าแม่ยุ่งยากกับการทำของ
พี่ดรีมหายไปไหนกันนะโอ้ยโอ้ยพี่ดรีมออกมานะ
แบบ
โอ้ย
ตอนนี้
bye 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 พี่ดรีม bye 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 พี่ดรีม
แล้วนะคะจะหมุนสกูชี่นะคะ สกูชี่แบบผสมกันสามอันนะคะ
พี่ดรีมหายไปละ พี่ดรีมหายไปอีกละโอ้ยหาไม่เจอ
ก็ทีเนี้ยก็เราแบบ
bye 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 พี่ดรีม bye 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 พี่ดรีมพี่ดรีมหายไปละ
นะคะก็ จะเป็น ออกนี้
พี่ดรีมหายไป
นะออกนี้
อีกละโอ้ยหาไม่เจอ
เป็นตะกร้าสกูชี่นะคะ
พี่ดิมอัดเพลงมาครับ พี่ดิมน่ารักมากครับพี่ดิมดีใจมากครับพี่ดิมน่ารักจริง
แบบอันนี้ของเล่นที่มัน
ๆพี่ดิมหยอกไรนะครับพี่ดิมน่ารักมากครับพี่ดิมกินข้าวอยู่ครับพี่ดิมว่ายน้ำอยู่ครับพี่ดิมกระโดดอยู่ครับพี่ดิมไปธุระครับพี่ดิมไปไหว้แม่ครับพี่ดิมไปไหว้พระครับ
แบบเจ้าหญิงนะคะของ Roblox ค่ะที่เล่นกล่องมันดูนี่นะคะเป็นกล่องของ Roblox ค่ะ อันนี้แบบบอกเลยทำไม่นานนะคะทำง่ายๆเป็นที่ทำงานแล้วก็จดจำนะคะ
พี่ดิมไปว่ายน้ำครับพี่ดิมไปตลาดครับ
ทำได้นะคะเป็นตรงจริงๆนะคะ
พี่ดิมไปกันกันครับพี่ดิมไปเล่นว่าวครับ
ต้องสนุกนะคะก็นี่จะเป็นกำไรนะคะ
พี่ดิมไปกินมะครับพี่ดิมไปกินข้าวเกรียบ
เป็นยาดม
พี่กินไปกินซูชิ
ก็แบบยาดมขวดแบบนี้เป็นกล่อง
พี่ดิมไปกินลงเกลือพี่ดิมไปกินตลาดนะพี่ดิมไปกินปลาครับ
นะคะกล่องใส่การ์ดนั่นเองค่ะ
เอ้ยน้องสาวจะกินด้วยกันไหมจ๊ะ
เป็นตัวการ์ตูนนี้ก็มีบ้านตุ๊กตานะ
โอ้ย
คะ
bye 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 พี่ดรีม
ส่วนนี้เป็น
bye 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 พี่ดรีม
การ์ด แต่ มีบ้านแค่นะคะแต่ไม่อยากให้เห็นกลัวทุกคนจะบอกของนี้
พี่ดรีมหายไปละ พี่ดรีมหายไปอีกละโอ้ยหาไม่เจอ bye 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 พี่ดรีม bye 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 พี่ดรีม
เก็บ เข้าที่เลยค่ะ จะมี ไฟนะคะที่ว่า ชุดนะคะ มาแกะกล่อง
พี่ดรีมหายไปละ
นะคะกล่องใส่การ์ดน้องเป็นแบบนี้นะคะเป็น
พี่ดรีมหายไป อีกละโอ้ยหาไม่เจอ
แล้วก็พอเป็น
สอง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 สี่สองสามแปดสองสิบหกสองสิบเก้าสองสี่สิบเอ็ดสองสิบสองสิบสี่สองสิบสองสิบแปดสองสิบสองสิบหก
อันนี้แบบเป็นของ มานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีใครอยากให้เราลองเล่น Roblox นะคะ Roblox เล่นได้ก็เล่น Roblox ก็อยาก ดูคลิป Roblox นะคะก็อยากให้เรารีวิวเล่น Roblox ใน map อะไรก็บอกกันมาได้นะคะ พักใจย่านคนไม่ใช่ย่านคนฉี่ของ เออดีใจไม่เป็นไร นี่เป็นกล่องนี้ค่ะ ส่วนนี้เป็นโซนนะคะ ก็ใกล้จบแล้วเลยค่ะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็น marker ค่ะ ไว้ไฮไลท์ นี่ค่ะเป็นไม้บรรทัด โซนหนังสือบีบุยบ๊ายบายค่ะทุก